เราเองเป็นคนที่ชอบรับประทานด้วยครับ สิ่งหนึ่งเลยคือพอกินเยอะปุ๊บเนี่ยก็ต้องเอาออกด้วยก็คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
ก็จะมีการ cardio สลับกับ weight training ครับอาทิตย์ละประมาณ สามถึงสี่ วันครับต่อต่ออาทิตย์ครับผม
ค่ะ อ่านำไปทำตามกันได้นะคะ
ใช่ครับ
เราจะได้หุ่นเป๊ะๆปังๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากเรื่องรูปร่างที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วจริงๆ
ครับ
อย่างคุณกันเนี้ยค่ะ เป็นทั้งดาราศิลปิน ก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของใบหน้าและผิวพรรณช่วยแชร์เทคนิคหรือเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม แชร์ได้ครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าอย่างที่คุณแม่เนี่ยนะฮะคุณแม่เขาก็จะมีฉีดเฉิดอะไรของเขาใช่ไหมครับ เราก็มีคลินิกที่เราสามารถเข้ามาดูแลผิวพรรณหรือว่าความกระชับของใบหน้าได้ อย่างเช่น Merida นะครับก็สามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนครับที่อยากจะมาดูตัวเองโดยเฉพาะคุณผู้ชาย
ค่ะ
คือคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ห่วงอยู่แล้ว แต่ว่ายุคนี้เนี่ยคุณผู้ชายหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าเข้าคลินิก
ใช่แบบบางท่านอะลังเลอยู่ว่า
ไม่กล้าดูแลตัวเอง
เอ๊ะ ดีไม่ดียังไงดี
ไม่ต้องอายเลยครับ ยุคนี้เนี่ยผู้ชายเขาดูแลตัวเองกันแล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าผมเองเข้าคลินิกบ่อยมาก <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเราเข้าไปจะแบบเขินพนักงานพนักงานคือทุกคนแบบพร้อมต้อนรับอยู่แล้วครับแล้วก็ดูแลอาจจะเป็นเรื่องของผิวพรรณอย่างที่บอกแล้วก็การกระชับเอ่อเขาเรียกว่ากระชับส่วนที่เราอยากกระชับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศไหน หรือว่าวัยไหนก็สามารถเข้าคลินิกมาดูแลตัวเองได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ยิ่งเข้าเร็วเนี่ยมันก็ยิ่งมีผลดีกับเราเองนะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นแวะมาได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงต้องขออนุญาตฝากด้วยสำหรับ Merida Clinic ของเรานะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหนค่ะ รับรองเลยว่าเราดูแลได้อย่างทั่วถึงแน่นอน
ขออนุญาตคืนแหวนเพชร
ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ
แหวนเพชรแท้ให้กับคุณคุณพี่เขาก่อนเขาห้ามสวมให้กัน ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าสาวผมหวง
เฮ้ย ยังไงยังไง
พูดไปกันนะพูดไปเหมือนจะมีหรืออะไรไม่มีกับเขาเลย
หลังกำแพงหรือเปล่าอะคะ
หลังกำแพงคือก็คือหลังเวทีอันนี้คืออะไร
เอ้ยถูก
สุนัขตัวนั้นฝากไปให้ที่สาโอ้ยอ่ะเชิญต่อเลยครับผม ขอโทษแทนคุณคุณคุณแม่ด้วยครับที่มาขัดจังหวะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่ ลูกค้า วี ไอ พี ของเราอยู่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร คุณแม่ทำอะไรก็ถูกไปหมด
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าหลายแสนแล้วกับที่นี่นะครับ
ใช่เลยค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
แล้วก็ต้องขอฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ
ครับ
ก็สามารถแวะเข้ามาสอบถามกันได้เลย เราก็จะมีทีมงานที่น่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ ที่จะคอยให้คำปรึกษากันอย่างใกล้ชิดและที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
รวมถึงวันนี้คุณกันมาเจอเจอกับเราค่ะ ฉลองครบรอบ สิบ ปี Merida Clinic ก็คือจะก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับ
สิบเอ็ดอยากให้คุณกันช่วยอวยพรให้ทางคลินิกหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ ก็ในโอกาสที่ครบรอบ สิบ ปีนะครับ Merida Clinic นะฮะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นคนนี่ก็เข้าสู่วัยกำลังแบบเป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นที่กำลังจะ
ค่ะ
เปล่งประกาย เปล่งแสงที่เจิดจรัสตอนนี้มี สี่ สาขานะครับ ก็ขอให้ Merida Clinic นะครับผมเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีคนไข้มีเอ่อผู้ใช้บริการเยอะๆนะครับ แล้วก็เอ่อยอดจองคอร์สต่างๆ ถล่มทลาย เปิดสาขาที่ ห้า หก เจ็ด ไปถึง สิบ เลยนะครับ
เย้
แสดงความยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณนะคะ แล้วก็เราให้คุณการฝากผลงานดีกว่า เห็นว่ามีผลงานเยอะแยะเลยให้เรา